ยินดีต้อนรับทุกท่าน รับชมวิดีโอนำเสนอ กระบวนการส่งเสริมกิจกรรมทางกายของโรงเรียนบ้านกระบกเตี้ย เชิญรับชมได้เลยค่ะ โรงเรียนบ้านกระบกเตี้ย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตสอง เป็นโรงเรียนขนาดเล็กในจังหวัดฉะเชิงเทรา นำโดยนางสาวสรินทิพย์บุญเติม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระบกเตี้ย คณะคุณครูจำนวน เก้า ท่าน และนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้า คนค่ะ กระบวนการส่งเสริมกิจกรรมทางกายของโรงเรียนบ้านกระบกเตี้ย ประกอบไปด้วยขั้นตอนการดำเนินงานกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง การเตรียมการ สอง การปฏิบัติการ สาม การติดตามประเมินผล และ สี่ การเผยแพร่ขยายผลประชาสัมพันธ์ ในขั้นตอนการเตรียมการ คณะดำเนินงานโรงเรียนบ้านกระบกเตี้ย ได้วางแผนการจัดกระบวนการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย โดยได้ศึกษาถึงนโยบาย วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม ตลอดจนผลสัมฤทธิ์ที่จะเกิดขึ้นจากกระบวนการดังกล่าว ซึ่งสามารถแบ่งได้ สี่ ขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง ร่วมกันปรึกษาผู้บริหารสถานศึกษา คณะคุณครู เพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมกิจกรรมทางกาย สอง ประชุมชี้แจงให้ผู้ปกครอง และนักเรียนได้ทราบถึงการดำเนินงาน และประโยชน์ที่นักเรียนจะได้รับ ประชุมชี้แจงต่อคณะกรรมการโรงเรียน คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองที่เกี่ยวข้อง เพื่อขอรับการสนับสนุนอุปกรณ์ และการพัฒนาพื้นที่การเล่น การทำกิจกรรมการออกกำลังกายต่างๆ สาม ประชุมชี้แจงให้คณะคุณครู บุคลากรภายในโรงเรียนที่เกี่ยวข้อง ได้ทราบถึงนโยบายและแผนงาน สี่ การจัดตั้งคณะทำงาน รับผิดชอบเพื่อการดำเนินกิจกรรม การปฏิบัติการ จากการประชุมคณะคุณครู ผู้บริหาร ได้ลงความเห็นและสรุปเกี่ยวกับกระบวนการส่งเสริมกิจกรรมทางกายของโรงเรียนบ้านกระบกเตี้ย จำนวน ห้า กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมทำความสะอาดบริเวณโซนของแต่ละชั้นเรียน สอง กิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายในช่วงเช้า บริเวณหน้าเสาธง การออกกำลังกายโดยการบริหารร่างกายในส่วนต่างๆในทุกเช้า หลังจากเคารพธงชาติเสร็จแล้วเป็นเวลา สิบ นาที สาม กิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกาย เพื่อลดพฤติกรรมเนือยนิ่งของนักเรียน โดยใช้แนวคิดกิจกรรมฉลาดรู้ สี่ กิจกรรมร่วมด้วยช่วยกันภายในห้องเรียนในช่วงเช้า ห้า กิจกรรมฟรีเพลย์โดยการจัดพื้นที่และอุปกรณ์ให้นักเรียนได้เล่นอย่างอิสระ จัดแบ่งพื้นที่เล่นระหว่างเด็กโตและเด็กเล็ก การติดตามขยายผลการเผยแพร่ การติดตามประเมินผล จากการติดตามผลการดำเนินกิจกรรม กระบวนการส่งเสริมกิจกรรมทางกายของโรงเรียนบ้านกระบกเตี้ยทั้ง ห้า กิจกรรม สามารถสรุปผลการประเมินได้ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนรู้จักหน้าที่ มีความรับผิดชอบ สามารถปฏิบัติตามกิจกรรมทั้ง ห้า กิจกรรมได้อย่างเต็มศักยภาพ สอง นักเรียนมีสุขภาพทางด้านร่างกายที่แข็งแรง จากการทดสอบสมรรถภาพของนักเรียน ก่อนและหลังพบว่า หลังจากที่นักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมทั้ง ห้า กิจกรรม ที่โรงเรียนได้กำหนด สมรรถภาพทางด้านร่างกายของนักเรียนดีขึ้น สาม นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรงจากกิจกรรมทั้ง ห้า กิจกรรม สี่ นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการกลุ่ม การทำงานร่วมกัน การรู้จักวางแผนเพื่อให้การทำงานสำเร็จตามเป้าหมาย การเผยแพร่ขยายผลและประชาสัมพันธ์ คณะดำเนินงานได้มีการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กิจกรรม ผ่านช่องทางออนไลน์โดยใช้ Facebook ไลน์ YouTube เป็นตัวกลางในการสื่อสาร เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรม และรายงานผลจากการดำเนินกิจกรรมให้ผู้ปกครอง ชุมชน สาธารณชนได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง และมักจะได้รับกำลังใจ คำชมจากการกดไลค์ คอมเมนต์ สติ๊กเกอร์ จากผู้ที่เข้ามารับชมอย่างสม่ำเสมอ คณะดำเนินงานขอขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนำเสนอ กระบวนการส่งเสริมกิจกรรมทางกายของโรงเรียนบ้านกระบกเตี้ย ขอบคุณค่ะ